กลับมาอีกครั้งตามเสียงเรียกร้องของแฟนอาร์ตทอยไทย HongKongArtToyStory สองพันยี่สิบห้า โชว์ ห้า ฟิกเกอร์ยักษ์ จุดเช็คอินสุดฮิต พร้อมสัมผัสเรื่องเล่าผ่านอาร์ตทอยจาก ยี่สิบ ศิลปินชื่อดัง หลังสร้างกระแสความปังถล่มทลายของศิลปินอาร์ตทอยชื่อดังจากฮ่องกง ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม กลับมาปีนี้ HongKongArtToyStory สองพันยี่สิบห้า นิทรรศการอาร์ตทอยของศิลปินฮ่องกงแห่งปี ชวนเหล่านักสะสมและคนรักอาร์ตทอยมาร่วมผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยสีสันเรื่องเล่าเหนือจินตนาการของ ยี่สิบ ศิลปินอาร์ตทอยชื่อดังและศิลปินรุ่นใหม่ จัดเต็มให้คุณกระทบไหล่ศิลปินอาร์ตทอย สามถึงหก เมษายนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้จัดขึ้นโดยสมาคมผู้ประกอบการนวัตกรรม ไอ อี เอ และ Cultural and Creative Industry Development Agency ซี ซี ไอ ดี เอ ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเขตปกครองพิเศษฮ่องกง ภายใต้โครงการส่งเสริมงานอาร์ตทอยของดีไซเนอร์ฮ่องกง โอ้โห ศิลปินเพียบ แวะกันมานะครับ สามถึงหก เมษายนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์